ร้อยคูณห้าร้อย
<laughs> ได้คักแท้เนาะดีใจคักเนาะ
ห้าร้อยคูณห้าร้อยห้าร้อยคูณห้าร้อย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ หลังจาก หวยออกเมื่อวานนี้นะครับมื้อนี้ตอนเช้าแอดมินตื่นมาแต่เช้าก็ ตั้งใจว่าจะ เฮ็ดคลิปนี้ให้กับ พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ได้ติดตามตัวเลขเรื่องราวของตัวเลขนะครับ ที่ว่าสำนักสำนักใดเพิ่นแม่นสำนักใดเพิ่นเข้านะครับและแอดมินก็จะได้ ติดตามตัวเลข ในงวดต่อไปนะครับ คืองวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแอดมินก็จะตามให้คือเก่านะครับอ่ะ อันดับแรกนะครับเบิ้ง บางท่านอาจจะว่าเลขออกอันใดแน่นะครับ อันนี้แอดมินเขียนไว้เมื่อวานนี้นะครับเนาะเมื่อวานนั่งรุ่นอยู่เบิดมือนะครับ ช่วงหวยออกนะครับก็รุ่นตัวเลขนะครับ ตัวเลขออกตามนี้นะครับเด้อ เลขหน้าสามตัวเลขหลังสามตัวนะครับเลขท้ายสามตัวแล้วก็ เลขท้ายสองตัวแล้วก็รางวัลที่หนึ่งนะครับ โดยเฉพาะ เลขท้ายสองตัวกับรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะเป็นจุด ไฮไลท์นะครับเนาะ ออกข้างล่างนี่ออกศูนย์เก้านะครับรางวัลที่หนึ่งนี่เลขไทย หกสี่สองนะครับหกสี่สองอ่าที่นี่มาเบิ่งว่าสำนักใดเขาเนี่ยนะครับเมื่อวานแอดมินก็โชคดีอยู่ก็ได้พอหอมปากหอมคอนะครับก็ตาม เป็นเรื่องธรรมดาของคน เสี่ยงโชคนะครับก็มี ถือมีผิดนะครับเมื่อวานนี่ก็โชคดีอยู่ได้ นิดน้อยนะครับได้นิดน้อยก็พอได้ ใส่นะครับพอได้ใส่นะครับก็ มีหลายๆสำนักนะครับที่ตัวเลขเข้านะครับอ่ะอันดับแรกนะครับสิให้เบิ้งสถิติก่อนนะครับสถิติก่อนเบิ้งของ บ่าวอีสานทิดแก่นนี่แหละก่อนนะครับเป็นเลขสูตรนะครับเฮ็ดให้กับพี่น้อง อยู่เรื่อยแหละครับแต่บางงวดก็บ่ได้เฮ็ดให้นะครับบางงวดก็บ่ได้เฮ็ดให้แต่สองงวดที่เฮ็ดให้พี่น้องติดต่อกันมานี่ตัวเลขเข้าตลอดนะครับตัวเลขเข้าตลอดแล้วตัวเลขของสูตรของทิดแก่นเองนะครับบ่ได้หลายตัวนะครับบ่ได้หลายตัวเป็นเลขสูตรนะครับและบ่แม่นเลขฝันเป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับแต่มีครูบาอาจารย์เพิ่นให้สูตรมานะครับก็เฮ็ดให้อันนี้เป็นงวดวันที่สิบหก เมษายนนะครับงวดก่อนพุ่นนะครับเนาะ แอดมินให้แค่นี้ครับตัวเลขให้แค่นี้บัดนี้มันเข้าตัวนี้เนาะครับเนาะ เข้าหนึ่งเก้า เอ่อเข้า เลขออกหนึ่งเก้าแต่แอดมินให้เก้าหนึ่งแต่ว่าก็มีอยู่แค่สามหางกับไปกลับก็ถืออยู่แต่งวดนั้นแอดมินได้แต่ลอตเตอรี่ไว้สามใบนะครับหนึ่งเก้า มันออกลางก็เลยบ่ได้เนาะครับเนาะงวดนั้นแล้วก็ตัวเลข วิ่งนี่ บ่เคยหลุดจากงวดครับสำหรับสูตรของทิดแก่นนะครับงวดนั้นก็เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ หนึ่งกับห้าเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขวิ่งนะครับอันนี้สูตรทิดแก่นนะครับแล้วมาเบิ่งงวดบ้องหันนะครับงวดที่ผ่านมาที่แอดมินได้ อ่าสี่สองนะครับได้สี่สองอ่า ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่บ่ได้เนาะครับเนาะเพราะว่าบ่ได้ บ่ได้ซื้อนะครับได้ได้ตัวนี้ครับได้ตัวนี้อันนี้เป็นสูตรของทิดแก่นแต่วางมาสี่สี่หางนะครับอ่าแล้วก็มีตัวกันอยู่สองหางนะครับส่วนตัววิ่งสองกับเก้าเข้าบนล่างนี่คือเก้าครับตัววิ่งเข้าบนล่างนี่คือเก้านะครับอันนี้เป็นสูตรของทิดแก่นนะครับงวดที่ผ่านมานะครับแอดมินได้ ได้ใส่อยู่น้อยนึงนะครับได้ตัวนี้นะครับได้ตัวนี้ สี่สองนะครับพอดีสี่สองนี่ มันบ่แม่นตัวมักปานใดนะครับบ่แม่นตัวมักปานใดแต่ว่าตัวตัวมักนี่มันบ่ออกนะครับตัวที่วงกลมมันบ่ออกมันมาออกตัวนี้นะครับกับมาออกตัวกันนี่ นะครับอันนี้เป็นสูตรของทิดแก่นนะครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับที่ออกออกไปแล้วนะครับเนาะก็ได้น้อยนึงอ่ะที่นี่ ตรงใดที่แอดมินจะตามให้อีกแน่นะครับที่เลขที่ว่าเพิ่นเข่านะครับ อันดับแรกนี่น่าจะเป็น เลขซองปู่สถานธรรมนะครับหลายๆท่านเข้ามาเบิ้งนะครับหลายๆท่านเข้ามาเบิ้งแต่ว่ากับ คอมเมนต์เข้ามาในคลิปหลังนี่บอกว่า เสียดายนะครับบ่ได้ซื้อตามนะครับเพราะว่า เพิ่นเขียนเพิ่นเขียนให้ล่างเนาะ สองสี่อ่าสองแปดเขียนให้ เขียนให้บนเนาะ สี่สองไปออกนะครับข้างบนเพราะว่าเลขเลขซองปู่สถานธรรมนี่มีแค่สองตัวแค่นั้นนะครับหลายๆท่านก็คอมเมนต์มาก็บอกว่าได้ได้อยู่นะครับได้อยู่แล้วก็ เลขสูตรของอาจารย์ต่างๆนะครับที่แอดมินติดตามอยู่นะครับแอดมินก็จะตามให้คือเก่านะครับตามให้คือเก่านะครับหลายๆหม่องก็เข้าเลขวิ่งนะครับหรือบางหม่องก็เข้าตรงๆก็มีเนาะเลขสูตรเนาะหลายๆหม่องก็จะตามให้คือเก่านะครับสำหรับงวดนี้ แอดมินจะวางของแอดมินให้ก่อนเป็น guideline นะครับเพราะว่ายังยังบ่มีเวลาเฮ็ดนะครับคือแต่ตอนนี้น่ะได้ได้ได้ตัววิ่งมาตัวหนึ่งก่อนแล้วนะครับเพราะว่า หวยออกนี่สามารถรู้ได้เลยว่าวิ่งงวดต่อไปจะเป็นตัวไหนเนาะก็ได้ตัวเดียวก่อนเนาะครับเนาะเลขวิ่งสำหรับของสูตรของบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับได้ตัวเดียวก่อนก็คือตัวนี้เลยครับเด้ออ่ะพี่น้องเก็บตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับอันนี้สูตรทิดแก่นเลยครับเด้อวิ่งนะครับเป็นเลขวิ่งให้มาก่อน ตัวเดียวก่อนนะครับเนาะส่วนตัวต่อไปเดี๋ยวรอนะครับเพราะว่าแอดจะให้ งวดหนึ่งจะให้อยู่ สองตัวนะครับเลขวิ่งเนาะแล้วส่วนมากก็จะเข้าทั้งสองนะครับเข้าบนเข้าล่าง เลขวิ่ง แล้วก็บ่เคยหลุดพร้อมนะครับสำหรับเลขวิ่ง สามารถคุยได้นะครับว่าบ่เคยหลุดตามที่เฮ็ดคลิปมานะครับเลขวิ่งยังบ่เคยหลุดเลยนะครับแล้วก็ สองงวดติดแล้วนะครับที่เข้าบนเข้าล่างแล้วงวดต่อไปนะครับแอดมินให้สองมาก่อนตัวหนึ่งยังอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวตัวนั้นมันต้องไปคำนวณอีกเทื่อนึงนะครับ นะครับต้องไปคำนวณอีกเทื่อนึงแล้วก็จะจับคู่ให้อีกเทื่อนึงเพราะว่าช่วงนี้แอดมินยังยังบ่มีเวลานะครับเนาะเพราะว่าก็มี งานประจำอยู่นะครับมีงานประจำอยู่มื้อนี้ก็จะต้อง ไปประชุมนะครับไปประชุมแต่เช้า ช่วง แปดโมงนะครับเนาะแอดมินก็เลย ถือโอกาสนี้มาเฮ็ดคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับให้พี่น้องเบิ่ง ก่อนจังใดก็บ่เกินมื้อสองมื้อนะครับเดี๋ยวแอดมินมีเวลานะครับจะ เฮ็ดสูตรของทิดแก่นให้เบิ่งอีกนะครับเฮ็ดสูตรของทิดแก่นให้เบิ่งอีกแต่ว่าจังใดก็ดีนะครับเนาะก็เป็นเลขสูตรมันบังเอิญตรงหรือว่ามันสูตรแม่นจังใดก็บ่ฮู้นะครับเนาะแต่มันเข้านะครับเลขมันเข้านะครับส่วนของอาจารย์หลายๆหม่องนะครับบ่ว่าจะเป็นของอาจารย์หนองหินที่พี่น้องรับชมคลิปอย่างหลายนะครับแต่ว่าตัวเลขเพิ่นบ่เข้านะครับงวดนี้บ่เข้าแต่ตัววิ่งนี่เข้าอยู่นะครับนี่ครับของอาจารย์หนองหินเนาะ เข้าตัวนี้ตัวเดียวครับเข้าวิ่งศูนย์เนาะเพิ่นให้มาจังซี่เนาะ ก็ บ่แน่ครับงวดต่อไปก็สิตามให้ก็อาจจะเข้าอีกก็ได้นะครับเนาะแล้วส่วนเลขสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่แอดมินได้ไปตามอยู่เป็นประจำนั่นก็คือตัวเลขวัดหงส์นะครับตัวเลขวัดหงส์บ้านศรีสะแลดนะครับเข้าทุกงวดครับเข้าทุกงวดคือกันครับแต่ว่าตัวเลขค่อนข้างจะหลายโตนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยแอดมินเก็บสถิติไว้อยู่นะครับ เก็บสถิติไว้อยู่ นี่งวดที่แล้วนะครับถ้าพี่น้องถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปน้อยหน่อยครับอันนี้ ตัวเลขก็ สิว่าหลายก็บ่บ่หลายสิว่าหน่อยก็บ่หน่อยนะครับนี่ครับ งวดที่แล้วนะครับที่แอดมินได้ไป ถ่ายทำแล้วก็นำเสนอให้กับพี่น้องได้เบิ่งแต่ก็บ่ค่อยมีคนเบิ่งหลายนะครับบ่ค่อยมีคนเบิ่งหลายปานใดนะครับ นี่ครับเข้าทุกงวดอีหลีครับของวัดหงส์นี่องค์น้ำมนต์นี่แอดมินจับคู่ให้ก็สิได้ประมาณนี้นะครับอาจจะอยู่ประมาณ แปดหรือสิบหางนะครับแต่งวดนี้ มีแค่เจ็ดหางนะครับตัวเลขเข้าตัวนี้ครับศูนย์เก้านะครับเข้าเต็มๆเลยนะครับเป็นเลของค์น้ำมนต์เป็นเลขสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นเลขความเชื่อนะครับแต่ก็เข้าทุกงวดอีหลีนะครับงวดต่อไปอันนี้ก็จะตามให้คือเก่านะครับส่วนเลขสูตรหลายๆอาจารย์ก็จะตามให้คือเก่านะครับบ่ว่าจะเป็นอาจารย์วัดโพอาจารย์วัดโพงวดนี้ก็หลุดอีกนะครับแต่ว่าเลขสูตรกันยังบ่หลุดคือเก่านะครับเลขสูตรกันยังเข้าคือเก่าอ่าของเจหนึ่งนะครับเจหนึ่ง อ่าเลขสามพลังสูตรสามพลังก็เข้าเลขวิ่ง อีกคือเก่านะครับงวดนี้จับคู่บ่เข้านะครับเนาะแต่จังใดก็ดีนะครับแอดมินก็จะตามให้คือเก่านะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ มาทักทายกับพี่น้องเพียงแค่นี้นะครับเพื่อที่อยากให้พี่น้องรอติดตามตัวเลขนะครับบางคนก็บอกว่าตัวเลขเยอะแยะบ่ฮู้สิซื้อ นำอาจารย์ใดนะครับเนาะอันนี้ขึ้นอยู่กับบุญอยู่กับโชควาสนาของพี่น้องนะครับเพราะว่าบางคน คือเบิ่งคลิปนะครับหลายๆอาจารย์เนี่ยตัวเลขก็ออกมาหลายเนาะถ้าไปซื้อตามเบิดเนี่ยมันบ่ไหวหรอกครับพี่น้องขายน้ำมาซื้อก็บ่คุ้มนะครับ ก็อยู่ที่ดวงอยู่ที่โชควาสนาถ้าเฮามีบุญวาสนานะครับมีบุญวาสนาเฮาก็ ซื้อถือโตครับซื้อถือโตคือจังสูตรของแอดมินนี่ เป็นแอดมินเนาะบ่แม่นอาจารย์เนาะแต่ว่าก็มีสูตรเฮ็ดให้คือกันพี่น้องอาจจะบ่มีความเชื่อถือนะครับบ่มีความเชื่อถือแล้วก็บ่ค่อยซื้อตาม พอพอมันถือพอมันเข้าอันนี้งวดที่สองแล้วนะครับถ้างวดที่สามพี่น้องบ่บ่เชื่อถือบ่ตามก็ถือว่าบ่มีโชคบ่มีดวงถ้า ถ้าตามอาจจะมีโชคมีดวงก็ได้เพราะว่าเลขสูตรของแอดมินนี่ก็มั่นใจคือกันเพราะว่าบ่แม่นว่าสูตรคิดขึ้นมาเองบ่แม่นสูตรคิดว่าอยากเฮ็ดก็เฮ็ด มีครูมีบาคือกันครับมีครูบาอาจารย์ที่เพิ่นให้สูตรเพิ่นสอนมาให้เฮ็ดเนาะครับเนาะแต่ก็บ่ได้ยืนยันฟันธงว่ามันต้องถูกทุกงวดมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับเนาะแต่เลขสูตรของแอดมินก็เข้านะครับเข้าก็ถือว่าพี่น้องผู้ที่ตามงวดบางหันหลายๆคนเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาว่าได้นำอยู่นะครับแล้วก็เลขซองสถานธรรมนะครับเพิ่นก็ได้แล้วก็เลขของอ่าพ่อจันศรีเนาะที่เพิ่นเสียชีวิตที่แอดมินได้ไปถ่ายทำเพิ่นบอกไว้ก่อนตายสองสี่นะครับบอกคุณหมอว่าให้ร้อยคูณร้อย <laughs> แอดมินก็เลยมา ตรงกับตัวเลขของแอดมินพอดีก็เลยได้ตัวนั้นนะครับสองสี่สี่สองนะครับเนาะนี่ละเป็นเป็นโชคเป็นบุญวาสนานะครับเนาะอ่าบางคนก็เตียผ่านๆไปไปซื้อตาม เลขที่เจ้าของมักแต่ว่าเลขนั้นมันบ่ออกก็ถือว่าบ่มีโชคบ่มีดวงนะครับเนาะท่านใดที่มีโชคมีดวงก็ดีใจนำเนาะก็สุดท้ายบ่บ่ บ่ทันได้มีตัวที่สองนะครับแล้วก็จับคู่บ่ทันได้จับให้เนาะเดี๋ยวแอดมิน มีภารกิจหลายอย่างนะครับมื้อนี้ก็สิไปประชุมนะครับหลังจากประชุมเราก็จะมีงานอีหยังที่เตรียมไว้อยู่ในหมู่บ้านนะครับเนาะแอดมินก็มี งานประจำอยู่ก็ เอาตัวนี้ไปก่อนนะครับสองยึดสองไว้ก่อนเดี๋ยวจังใดอีกประมาณมือสองมือนะครับแอดมิน มีเวลาเฮ็ดให้นะครับจับคู่ให้พร้อมคือเก่านะครับก็คอยรอติดตามนะครับทั้งช่องแล้วก็หลายๆหม่องนะครับตัวเลขที่เพิ่นเข้านะครับก็จะตามให้คือเก่านะครับโดยเฉพาะปู่สถานธรรมนะครับเลขซองว่างวดต่อไปเพิ่นจะให้ซองบ่รอติดตามนะครับแอดมินจะไปตามก่อนเป็น อันดับแรกเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านแอดมินนะครับจังใดก็รอติดตามนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากตัวเลขไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจะได้ตัวเลขตัวใดจังใดนั่นก็รอติดตามนะครับรอติดตามนะครับครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับยังบ่ทันได้กดติดตามนะครับเบิ่งแล้วมักแล้วชอบแล้วนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับมื้อนี้ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ